มาทำอันนี้กันเถอะนะที่จะตอบ มีเทป ติดออกเลย ไม่เน้นสวย ออกมาก็จะมีเป็น
ต่อเข้าไปดูเสื้อผ้า
ถาดอย่างเงี้ยนะคะเป็นถาดพิมพ์ รูปเห็ด
เนี่ย
แล้วก็จะเป็นบิสกิต บิสกิตที่เป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็จะมีเป็น
แก้ม แก้มมาจับมือกัน
ช็อกโกแลต เดี๋ยวนะ
จับมือกันโดนใจมาก
อันนี้เป็นช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะ แล้วก็มี อะไร เอ้า เป็นติ๊กเกอร์ ที่เขาไว้ติดกับตัวนี้
ไอ้นี่ไม่เคยรู้เรื่องเนี่ย
เริ่มเลย
อันนี้คืออะไรในซองอ่ะ
บิสกิต
เอาแล้วไม่เห็นมีอันเนี้ยไม่เห็นมีไม้จับอ่ะ
เริ่ม เดี๋ยวนะโอเคเริ่มแกะกันเลยนะ
ก็บอกมันเป็นใครเล่นไงเอา
ไปเถอะจะไปดูมันเองหรอกบอกเห็นลูก
อุ้ย
ก็แม่บอกให้ตังค์ เอาซื้อปลากระป๋องเอาไปซื้อแบบแม่บอกเป็นเด้อเอาไปซื้อของถูกอย่างเดียวเด้อบอกไว้ก่อนเด้อ
ซื้ออะไรก็ซื้อมาเถอะปลากระป๋องสักสองกระป๋องมายำแบบมีเครื่อง วุ้นเส้นแบบต้องซื้อ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ซื้อข้าวอะไรแก้มจะกินข้าวอะไรพรุ่ง
เอาจะเอาอ้วนไปด้วย
เช้า
ไม่ไปอ่ะ
เอาเลือกบ่ถูกเด้อ
ก็เหลืออ๋อไม่ใช่เหลือของหนู
อ่ะแล้วใครกิน
ไม่
หนูไม่ได้กินอ่ะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่กินเหรอ
พรุ่งนี้ข้าวผัดกุ้ง
เอาข้าวผัดกุ้งให้หลาน เบิก
จะเอากุ้งจะเอากุ้งผัดหรือผัดกุ้ง
มา500
ผัดกุ้ง
แม่ เค้กโรตีที่มันดูด <laughs> ไม่คนมันเสียดาย
ช่างมันเถอะ ไปซื้อปะ
ธนาคารไหนก็ได้
พ่อมันเสียตังค์อยู่แล้วเอาแค่500พอเดี๋ยวพ่อนั่นก็ไปจ่ายค่าวีซ่า
ต่อไปกันเลย
ฮะ
นี่นะ สีชมพูอุ๊ยอันนี้น่าจะแข็ง
กระเป๋าตังค์อยู่ไหนน้องแก้ม
นิดหน่อยพอ
บอ
แก้มเปล่า
แค่มันต้องไม่ใช่ไหม
แป๊บหนึ่งนะคะ ทำไปจนหมดฐานละ
ส้นสูงแม่มาวางโต๊ะแล้ว
จนมันมาถึงตอนเสียบบิสกิตดีกว่ากลับมาเจอกันนะคะ อ่ะมันหมดแล้วได้แค่นี้ก็เอาแค่เนี้ยอ่ะต่อไป
จะทอดปลาหนุกเหรอ เออ
มาแกะส่วนบิสกิตกันนะคะก็จะเป็นซองสีเหลืองๆนี้อันนี้ของ FC นะคะ FC ให้มา แต่เราเคยเล่นแล้ว ก็จำได้ เขาจะเป็นบิสกิตแบบ นี้นะ แล้วก็จิ้ม อุ้ยเริ่มแข็งแล้ว โอ้ยเริ่มแข็งแล้วเร็วเร็วนะ
มือทำหน้า เอา โอ้ยไอโอ้ยไอใหญ่ละ
นี่ จิ้มจิ้มลงไปจะพอไหมเนี่ยพออยู่หรอกเนาะ อันนี้อาจจะเหลือแล้วเกิน นี่นะคะเสียตรงนี้ โอ้ย จะหมดละ อันสุดท้าย ของวันนี้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปแช่ตู้เย็น จนมันแข็ง แล้วก็ล่อนล่อนล่อนออกมาได้ เดี๋ยวพอล่อนจนมันอุ๊ย
ร่อนแล้วก็จะเอามาให้น้องแอร์กิน
จะมาถึงเวลาแกะ เดี๋ยวก็จะมาแกะให้ดูกันนะคะ
แค่นี้
มาระหว่างรอเรามาเล่นเกมแต่งตัวกันดีกว่านะคะ
ยาป้อนยา
ขั้นตอนแรกเลย คุณหามุมมอง ในกระดาษก่อนว่าคุณจะแปะไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้นะคะ ไว้ตรงไหนดี หามุมมองกันเนาะ
อ่ะ
ติ๊กเกอร์เขาจะเป็นออกแนวใสๆนะคะ
อ่ะมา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  มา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 
ใสๆอย่างนี้
มายาป้อนอ่ะอ่ะมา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 
แล้วก็หาที่ติดได้เลย แต่เราหามุมมองไปแล้วล่ะว่ามันต้อง อยู่บริเวณตรงนี้ เขาสามารถดึงออกมาได้นะคะ เราติดตรงบริเวณระหว่างนะคะ เดี๋ยวเลือกชุดแป๊บหนึ่ง ขอชุดกระโปรงไฮโซอันนี้แล้วกัน
มาหันนั่งดีๆยาป้อน
ไปแค่เลสลองใส่ชุดกระโปรงเลยเหรอ
หันมา มานั่งหันมา อ่ะมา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 
อุ๊ย
อร่อยลูกเอ้ย หมายาอร่อย อร่อยอ่ะ อ้าว อ้าว
เอามาเลยอ่ะ
อ้าวลูกนะ อ้าวมาลูกนะ
เดี๋ยวนะ
อ้าว อ้าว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 
เอามาเลยอ่ะ งั้นมาแปะตรงกลางแล้วกันนะตัวละครอ่ะ มันเลยอะค่ะ แต่เราชอบมุมนี้มันสวย ตรงกลางก็ตรงกลางก็ได้ สูงแล้ว เดี๋ยวเราใส่ผมก่อนดีกว่าจะได้แบบ เฮ้ย
อร่อยลูกเอ้ย
อ่ะติดผมซะละ รูปๆเลยนะ ต่อไป ชุด เดิมเรา
อร่อย
สวยค่ะสวยเสร็จแล้ว มองด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเก็บไว้
กินน้ำกัน
เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันอีก
เปรี้ยวปากเหมือนคนแก่เลย
เดี๋ยวเก็บของก่อนนะ ให้มันดูสวยๆงามๆ เดี๋ยวเราจะมาแกะตรงนี้เดี๋ยวหาจานมาลองด้วยอ่ะ
โอ้ค่ะจะหิวข้าวจัดจัดเลย
ไฮโซไฮโซไฮโซ
เคี้ยวเอาดูดเอาเหมือนคนแก่เลยอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันแข็งยัง ถ้ามันแข็งเราก็จะเอามาให้ดูเลย แล้วก็จะหาจานมาไปรอเลยนะคะ ไม่ถึง5 นาทีเขาก็แข็ง 3แค่เล่นนะเนี่ย เล่นแล้วตอนนี้รอเลยแหละ
อิ่มเลย
แข็งละ
อร่อยไหม
แต่ตัวเขายังไม่ค่อยติดนะเดี๋ยวเราให้เซ็ตตัวอีกรอบนึงไปแช่ตู้เย็นอีกสัก ประมาณ 5-6 นาทีอะ เราก็จะเตรียมจานไว้นะจานเรา เตรียมไว้ละแล้วก็อนุญาตให้ไปแช่ตู้เย็นได้เพราะแบบแกะออกมาเขาจะได้ร่อนออกมาเลยค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะเสร็จจริงๆด้วย เลย
เก็บข้าวใส่ตู้เย็นใช่ไหม ช่องฟิตอ่ะ
ไหน ยัง
อุ๊ย
ดูตัวถูกด้วยเหม็น
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เร็ว
นั่นแก
เออเรียกย่า ย่า <laughs>
เดี๋ยว